สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนนะครับตาราง login ก็จะ run เป็นวันที่สองนะอันนี้เป็นวิธีการ login ไวนะที่เพจผมก็แจ้งไปเรียบร้อยนะครับอ่ะ Ranger Token ก็แจ้งเรียบร้อยนะครับก็ลุ้นกันเอานะอ่าเปิดขายนะครับเป็นวันนี้นะตอนสี่โมงเย็นนะครับก็แย่งกันก่อนนะสี่สิบชุดนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเปิดกาชากันต่อนะครับทั้ง Ranger อ่ะหลักๆตอนนี้ต้องตามล่ามูลมืดนะครับเพื่อที่จะมาทดสอบใช้งานจริงนะและก็เกียร์อ่าคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าแบบเฮ้ยเกียร์สมมุติว่ามาไม่น่าสนใจก็อาจจะข้ามปรากฏว่าเฮ้ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้นะครับก็ Ranger เอาตามชอบก่อนเพราะว่ามันต้องเน้นการทดสอบนะส่วนเกียร์นี่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับส่วนคลิปเมื่อเช้า ไอ ดี หนึ่ง สอง สาม ไปดูได้นะว่าเปิดได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ ห้า และ หก นะครับ อ่านะครับคลิปนี้ผมอัดเมื่อคืนนะข้อมูล Ranger ยังไม่ออกนะครับเพราะว่าในส่วนของความสามารถอันใหม่นะครับอันนี้ก็ เรียกได้ว่าน่าสนใจต้องรอดูก่อนนะครับว่า rate สุ่มอ่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็พอใช้จริงเป็นยังไงอ่าเบื้องต้นตอนนี้หลายคนที่ได้นะครับแล้วก็ทดสอบเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวเราต้องทดทดสอบกันสักพักหนึ่งก่อนนะในส่วนของโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับก็จะโคลนเพื่อนในทีมออกมาหนึ่งตัวนะครับก็จะมาใช้ skill นะไม่ได้ใช้ความสามารถนะเพราะว่าตัวที่สุ่มติดโคลนออกมาจะไม่ติดความสามารถนะครับอ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทเว็บครบวงจรของน้องวรดานะหรือว่าร้านนิโนช็อปนั่นเองนะครับอันนิโนช็อปเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมัครสมาชิกเว็บไม่มีค่าใช้จ่ายนะอ่าสินค้าต่างๆบนเว็บมากมายไปดูได้เลยครับซึ่ง ไอ ดี เนี่ยมีเพียบเลยนะตั้งแต่ ไอ ดี เริ่มต้นป้ายเหลืองนะครับ ไอ ดี เทพเทพโคโรโบตึงๆแสงมืดโหดมีหมดเลยครับไปดู ไอ ดี กันได้นะแล้วก็รับเติมเกมด้วยนะครับอ่ารับเติมเกมราคาค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้นะอาจจะเติม Ruby แพ็กเกจต่างๆนะครับไปดูบนเว็บได้เลยนะซึ่งถ้าสงสัยสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็กดนะครับไปที่เพจ Nino Shop อ่าซึ่งสามารถกดจากบนเว็บได้เลยนะอ่าแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับว่าจะซื้อ ไอ ดี เติมเกมรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับก็ฝากกดถูกใจเพจ Nino Shop ด้วยนะครับส่วนเว็บก็ฝากสมัครสมาชิกกันด้วยนะเดี๋ยวแปะลิงก์เว็บเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับก็เป็นเว็บครบวงจรนะครับ Nino Shop นั่นเองนะครับก็ไปดูกันได้เลยนะเผื่อสนใจอะไรเป็นพิเศษก็จัดการตำได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาเปิดกาชากันดีกว่านะอ่ะข้อมูล Ranger นะครับในคลิปเมื่อเช้าก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยตัวไหนดีบ้างดียังไงอ่านะครับ อ่าโอเคครับ ไอ ดี สี่ ไอ ดี สี่ ก็เดือนที่แล้วเปิดได้ม็อบตั๋วก็จะเหลือเยอะนะครับ ไอ ดี ที่มาเปิดได้ก็จะเหลือนะแต่ก็จะแบ่งเปิดนะครับดูทรงดูเชิงกันนิดนึงก่อน จะไม่รีบแบบทะเลอะทะล่าเปิดแบบจนหมดเกลี้ยงนะเพราะว่าใส่ฟรีมันจะต้องใช้เวลาเก็บนะครับ อ่าเข้าเผื่อเข้าไม่ถูกจังหวะนะเข้าไม่ถูกจังหวะนี่แบบว่าเกลือหนักมากนะครับ อ่าซึ่งนะในตอนเปิดเซิร์ฟเมื่อวานเนี่ยวันศุกร์นะครับก็เห็นได้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะคือมันเพิ่ม rate เลยนะครับมันเพิ่ม rate ตั้งแต่วันศุกร์เลยอ่ะเปิดมาก็เพิ่ม rate เลยแบบงงๆนะครับ อ่ะคลิปนี้เน้นย้ำอีกครั้งนะ iOS ก็ปรับ frame rate เรียบร้อยครับก็ถือว่าน่าจะ น่าจะพึงพอใจอ่ะใช้คำนี้นะน่าจะพึงพอใจกันพอสมควรเลยนะครับในการปรับ frame rate นะครับของ iOS อ่ะเรียกได้ว่าก็ลื่นกันมากขึ้นนะแล้วก็ ตัวเกมครับก็ทำ user interface ใหม่นะครับก็คือ ยู ไอ นั่นเองนะก็เรียกได้ว่า บางคนถ้าแบบ ผมว่าถ้าแบบไปดูเกมอื่นน่ะน่าจะคุ้นชินนะ ถือว่าสวยขึ้นดูดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ผมมองว่า <laughs> เราชินกับแบบเดิมมาโดยตลอดอ่ะมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยคุ้นอ่ะเดี๋ยวค่อยปรับสายตากันนิดนึงนะก็ได้ได้ว่าปรับกันหลายส่วนนะอย่างที่บอกไปแล้วครับอ่าเกมมีแผนพัฒนาแบบมีทั้งใหญ่มีทั้งต่อเนื่องคือเอาแค่ปีนี้นะก็มีแต่ความบันเทิงนะ อ่าส่วนของเดือนนี้ Ranger ก็อาจจะประมาณนึงนะครับยังไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหจัดมากแต่ถ้าเกิดแบบน้องๆยังติดด่านยากอยู่อะไรประมาณนี้นะก็น่าสนใจนะครับทั้งตัวมูลมืดนะครับแล้วก็เอาตัวจับตัวเก่าก็ได้นะรีวิวไปแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวกันอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวอ่าโคนี่สายไหมอ่าวารามรำเย้ายวนครับมันติดดีแค่ไหนติดเป็นไงบ้างนะครับตัวเกมจะมีการแอบปรับอะไรบ้างไหมเพราะว่า status ไม่ได้ปรับเลยเลยนะครับ อ่านี้เปิดกันนิดนึงนะ ถ้าไม่ได้ก็เกียร์นะครับ อ่าส่วนกลางเดือนไม่มีอะไรนะเน้นย้ำอีกครั้งครับคือบางคนติดภาพจำเก่าๆนะครับว่าอ่าต้นเดือนจะเป็นแสงกลางเดือนจะเป็นมืดหรือต้นเดือนจะเป็นมืดกลางเดือนจะเป็นแสงไม่มีครับเดือนนี้ไม่มีอะไรครับเป็นเดือนที่เน้นกิจกรรมนะครับแล้วก็อ่าเกียร์นะครับ อ่าเกียร์ถือว่าน่าสนใจจริงๆนะคือรอบนี้ถือว่าเกียร์ก็ ไม่เอาไงดีคือถ้า ruby เหลือเอาตัดสินใจกันเอาแล้วกันนะเพราะว่าบางคนเป็นสายฟรีก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีนะครับเพราะว่าเดือนหน้าถ้ามองข้ามช็อตไปมันก็มีอะไรให้แบบน่าเปิดอีกเยอะอยู่เหมือนกันซึ่งอย่างของเดือนนี้ถ้าเกิดได้ เกียร์นะครับอ่าก็ถือว่าดีครับเอายกระดับ Ranger ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะส่วน Ranger จะไม่ออกเลยใช่ไหม อ่ะเปิดสองรอบสุดท้าย จะมาไหมอ่ะ Ranger ไม่มาเอาเกียร์มาก็ได้นะ ไอ ดี สี่มีโจมตี skill โดนแน่นอนอยู่นะครับแต่อยากได้เพิ่ม อ่าจะเอาไปใส่ตัวอะไรดี ไอ ดี นี้ อาจจะไปใส่ไอไวก็ได้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะครับคือไอไวมีใส่อยู่แล้วนี่ว่า โอ้ Ranger ไม่มาครับอ่ะเปิดเกียร์ครับเปิดเกียร์ อ่าเพิ่ม rate อยู่นะคือได้อะไรก็เอานะครับช่องกลางก็ถือว่าแจ่มนะชิ้นนี้อย่างที่อ่าทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับบนตำนานใช้กันเยอะนะอ่าอย่างน้อยหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นครับ คือไม่ได้ใช้เกียร์วิ่งด้วยมาใช้เกียร์ชิ้นนี้นะถือว่า ดีนะครับ อ่าแต่คราวนี้เนี่ย ปัญหาคือมันจะออกไหมนะครับ ตั้งเป้าที่ อาวุธนะ อ่ะรอบแรกผ่านไป ไม่ออกครับคือความไม่ออกเนี่ย อ่าพูดยากคือเราก็ทำเรื่องของในในในไลฟ์เราก็ขอไปแล้วนะว่าแบบเฮ้ยหกดาวเนี่ยไอ้พวกบาวโคนี่ซัลลี่เนี่ยสมมติผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นเกียร์ที่ดีนะคืออย่างน้อยก็อ่าไม่ได้ต่างจากคริสต์มาสอะไรมากมายนะครับแต่ก็ไม่มีนะคือเอาพวกนี้ไปเปลี่ยนเป็นแบบหกดาวบาวโคนี่ซัลลี่นะผมว่ายังโอเคกว่านะสำหรับมือใหม่นะแต่ว่าผู้เล่นเก่าๆก็แน่นอนต้องการเกียร์โหดๆมายกระดับซึ่งไม่ได้ครับ ไอ ดี สี่ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี ห้า นะครับ ไอ ดี ห้า เดือนที่แล้วนะครับเนี่ยผมกดแต่ข้างล่างอย่างเดียวนะต้องเปลี่ยนไปปิดข้างบนนะครับอ่า ไอ ดี ห้า นะครับเดือนที่แล้วก็ ไม่ได้เลยเลยครับมือเปล่าแล้วเปลือยนะอ่ะเปิดไม่ได้เดือนนี้น่าจะโชคดีนะครับเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของ ไอ ดี ห้า นะครับเอาแต่ก่อนอื่นเอา Ranger มาก่อนนะ คือ ไอ ดี นี้เนี่ยตัวลำนำเนี่ยก็มีนะครับมูนเยลลี่แม็กนะครับแต่ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างครับคืออย่างที่บอกนะครับว่าทางลำนำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าตัวเกมไม่ปรับให้มันแบบใช้ดีเป็นพิเศษนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาคือเมื่อก่อนมันติดดีมากนะติดลำนำแล้วแบบช่วยเยอะนะหรือไม่ก็ bug จากลำนำเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่า bug ลำนำใน พี วี พี นะครับอ่าเกมนั่นเองนะครับพัดไปเจอลำนำกลับมาตีป้อมตัวเองแตกนะแบบกันไม่ได้ด้วยนะ เออยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งเหมือนเคยปรับไปแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ คือลำนำมันก็ คือทำให้ศัตรูหันหน้าเข้าทีมตัวเองตำแหน่งตัวนั้นมันจะเป็นตำแหน่งที่รับ damage อ่ารับความป่วนนะครับแล้วก็ขีปนาวุธซึ่งจริงๆถือว่าดีนะแต่อย่างที่บอกว่าพอมีการปรับมันก็แบบไม่ดีแล้วนะครับ meta ก็เปลี่ยนวนไปวนมานะครับแล้วก็ตัวไม่ได้มีทาง combo ด้วยนะซึ่ง combo โหดๆก็หลักๆก็ยังเหมือนเดิมครับ ตัวหนืดครับกับหยุดห้าวินาทีนะครับ คืออันนี้หลักผมใช้ทีมเดิมยังถือว่าโหดมาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องลองเปลี่ยนสักตัวหนึ่งดูอ่าจะต้องลองเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปบ้างนะครับไปดูคลิปแล้วกันนะว่าเปิดได้อะไรนะครับ เออนะครับก็เดี๋ยวต้องทดสอบดูนะเพราะว่าเผื่อดีก็ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมบ้างนะครับก็อาจจะเอาทาง combo ออกไปสักหนึ่งตัวประมาณนี้แล้วก็ลองเอาทางใหม่ๆที่เกมใส่เข้ามาเผื่อเขาจะทำเป็น meta นะเราก็ไม่รู้นะอย่างที่บอกเกมนี้เน้นทดสอบกันเป็นหลักนะครับว่าใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างโอ้โหแต่ก่อนอื่นเอา Ranger มาก่อนนะ ไม่เห็นสักตัวเลยครับเงาก็ไม่มีครับไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนะครับ อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เกียร์ยังรออยู่นะแต่ทางที่ดี เอามูลมืดมา มูลมืดมาคู่กับโอ้โห มาคู่กับมูลเล่าปีไม่ใช่ละอ่ะสามรอบสุดท้าย มูลเยลลี่เรียกเพื่อนหน่อย โอ้โหจัดให้หน่อย ถ้าได้ปุ๊บก็โอเคจบเลยอย่างน้อยก็ได้รีวิวเรียบร้อยครับ ว่ามันใช้ดีแค่ไหนเป็นยังไงครับคือได้มาผมปั้น max แน่ๆนะเพราะว่าไอดีรองคือก็มีกบม่วงสำรองไว้ครับ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ อยู่ที่ว่าจะมาไหม เออ ใจคอจะไม่ให้เลยใช่ไหมโอ้ตกใจมูลเหมือนกัน แต่เป็นคนละตัวอ่ะเป็นมูลรอบที่แล้วนะออกแบบมาใหม่แต่ไม่ได้เรื่องครับ เอออันเดือนนี้ยังพอโอเคหน่อยนะได้ใช้ความสามารถใหม่ครับกับ Ranger ตัวใหม่ตัวปกตินะ ก็เผื่อจะใช้ดีก็ใช้ใช้กันไปก่อนครับ อ่ะไม่มาเรียบร้อยโอ้โหไม่เหลือครับบลูบี้เกลี้ยงเลยทีเดียวครับอ่ะเปิดเกียร์สองรอบ ไอ ดี ห้าตั้งเป้าเลยครับต้องโจมตี skill โดนแน่นอนครับ ไอ ดี นี้ยังไม่มีครับ สักชิ้นนะพี่เอ้ย จัดมา เรื่อยสมัยก่อนนี้ถือว่าพวกนี้ถือว่าดีนะเดี๋ยวนี้แบบไม่ได้เรื่องเลยครับ เฮ้ย คือช่องกลางก็ได้อ่ะมันแบบ คือเสียดายนะว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แปดดาวอ่ะอย่างน้อยๆเจ็ดดาวก็ยังโอเค เออยังพอมีเกียร์แบบมาพัฒนา Ranger สักนิดสักหน่อยนะเพราะว่าไอดีรองผมก็ไม่ค่อยได้เปิดเกียร์มากนักนะครับจะเน้นแบบเล่นเล่นนานครับแล้วก็ได้เหลือเปิดบ้าง อย่างเงี้ยเหลือก็เปิดบ้างครับ แล้วก็แบบเนี้ย โอ้โหดูครับ จ่อยอีกแล้วครับ ไอ ดี ห้าครับ อ่ะเรียบร้อยครับก็อย่างที่เห็นนะว่าแบบโอ้โหเกียร์คือมันออกค่อนข้างจะยากครับมาเปิดกันต่อ ไอ ดี หกครับ เปิดกันต่อ ไอ ดี หกนะครับ ไอ ดี สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ อ่ะอีกแล้วครับ ตลอดครับมือลั่นนะคือมันกดจนชินนะครับอ่ะ ไอ ดี หกเดือนที่แล้วได้ม็อบนะ อ่านะครับอ่ะรูบี้เดี๋ยวจะต้องวางแผนสักนิดนึงนะครับ อ่าจะมีการเปลี่ยนแผนได้นะครับว่าจะเปิดเกียร์ สักนิดนึงนะครับ เหลือจะเปิดเกียร์หนึ่งรอบอ่าเปิดกบหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าม็อบยังรอเก้าดาว max อยู่นะ อ่ะลุ้นกันครับ ไอ ดี หกครับ ได้มาก็ปั้น max เช่นเดียวกันนะ เพราะว่า Ranger ถือว่ามันก็น่าสนใจในการ รีวิวนะครับ มูนมาเถอะพี่สักตัวนะ มาหน่อยมาหน่อยเกียร์ลุ้นยากลุ้นเหนื่อยเหลือเกินนะคือ rate เนี่ยผม คือโอเคละว่าถ้า rate สูงไอ้ตัวนี้นี่ที่ตัวเกมเอามาทำเป็นอ่ามีลำนำนะครับอ่าซึ่งไปจับได้นะในด่านปกตินะครับ คือ rate เนี่ยโอเคละว่าถ้า rate สูงมันก็จะมีโอกาสได้เยอะมากขึ้นแต่ผมจะไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะผมจะดูว่าช่วงนั้นมันออกเยอะออกมาเยอะหรือดวงเรามีเยอะมากน้อยแค่ไหนครับคือบทดวงมันจะมาเนี่ยมันก็มาเองครับ บทจะไม่มาเปิดเท่าไหร่ก็ไม่มาครับคือจะต้องแบบการันตีอะไรประมาณนี้นะ แต่รอบนี้บนลีก top ๆผมไม่รู้ครับว่าเขาตามล่าเกียร์กันไหมอ่าไม่รู้ว่าเกียร์เนี่ยมันน่าสนใจในระดับไหนแต่เกียร์ช่องกลางเนี่ยผมว่าแต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับห่วงยางนะเห็นใช้กันเยอะนะเพราะว่ามันเป็นเกียร์ของสายพลังนะครับอ่าเป็นเกียร์พื้นฐานที่ดีเลยครับ คือแปดดาวเนี่ย ป้องกันกับตกแต่งผมมองว่ายังค่อนข้างธรรมดาอยู่นะ จะมีเกียร์อาวุธนี่แหละที่แบบผู้เล่นใหม่น่าสนใจนะครับ อ่าฉะนั้นก็ตามนั้นแหละครับถ้าไม่ชอบก็รอครับสิงหาอ่าเน้นย้ำอีกครั้งครับสิงหารอบโคโรโบเกียร์แปดดาวตกอาวุธนะครับเกียร์เจ็ดดาวออกตกแต่งนะ ฉะนั้นก็ต้องไปนั่งลุ้นกันนะครับว่า แปดดาวเกียร์วุธอ่า skill บวกจะเป็นอะไรบ้างคือเกียร์แปดดาววุธรอบเนี้ย skill บวกมันตั้งใจมาใส่กับลำนำอ่ะคือมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะ คือลำนำมันยกเว้นว่าแบบเกมปรับมาให้แบบเป็นอ่า meta ทางนี้เนี่ยเออก็น่าจะโอเคหน่อย อันนี้คือ ไม่ไหวนะอาจจะไม่ได้ใช้ครับอาจจะต้องตัด option ทิ้งไปเลยนะ skill บวกเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ skill บวกอันนี้มีคนถามเข้ามาครับ คือจุดที่ไม่ดีตรงที่ว่า แต่ก็โอเคละพอจะเข้าใจนะว่าถ้า skill บวกมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ปุ๊บเนี่ยคนก็จะไปหาใน skill ที่มันตรงและก็ไม่ต้องไปตามหาเกียร์ชิ้นอื่นๆอันนี้มันเหมือนแบบเป็นเกียร์แบบแนวแนวจิ๊กซอว์อยู่เหมือนกันเพราะมันต้องแบบครบทุกอย่างเออทำมาเพื่อตัวนั้นตัวนี้ประมาณนี้นะครับ คือก็เป็นลูกเล่นของตัวเกมแหละถ้าแบบเป็นผู้เล่นระดับสูงก็ต้องเหนื่อยไล่ตามหานะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเราปุ๊บเนี่ย ได้มาชิ้นหนึ่งนี่โอเคละใช้กันยาวๆนะอาจจะใช้กันยันเกมปิดเลยก็ได้ครับอ่าแต่เกมมีแผนพัฒนาอีกยาวครับ อ่าบอกเลยครับ นี่ตอนนี้ก็อัปเดตเพียบเลยอ่ะเอามาสักตัวหนึ่งก่อน โอ้โห อ่ะคลิปนี้จะไม่สำเร็จเลยใช่ไหม อ่ะขออีกสักสาม รอบ โอ้โหจะได้รีวิวไหมเนี่ย มีคนส่งมา จะให้รีวิวนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับเดี๋ยวอ่าตัวไหนแบบน่าสนใจตัวแม็กมีเกียร์ดีๆนะครับก็จะยืมรีวิวนะครับ อันนี้เริ่มมีคนส่งมาแล้วกราบขอบคุณนะ ก็เดี๋ยวเปิดกาชาก่อนเออยังมี ไอ ดี ให้เปิดให้ตามล่าอยู่นะครับ เผื่อได้จะได้รีวิวแบบชัดๆนะคือจับมาทดสอบกันโอ้โหอันนี้คือ อะไรเนี่ยมัสเมโล่ อยากจะให้กินใช่ไหม อ่าสุดท้าย กางไว้ก่อนตัวกระชาก ยังไงเดี๋ยวก็ได้ใช้ โอ้โหไม่ออกเลยครับ แย่ครับนี่ครับแย่จริงๆอ่ะเกียร์มา โอเคเปิดเกียร์หนึ่งรอบเปิดกบหนึ่งรอบแล้วกันนะ เพราะว่า ไอ ดี หกก็มีโจมตี skill โดนแน่นอนแล้วสองชิ้นนะครับ ก็อยากจะได้เพิ่มเติม สักชิ้นหนึ่งก็โอเค ได้ไหม ได้หรือเปล่า คือมันเห็นแต่ห้ากับหกเก่าๆมันก็เสียใจนะ อ่าลองเตรียมโอเคครับลองเตรียมนี้จะเริ่มใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าพอมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนปุ๊บเนี่ยอ่าค่าหลบ skill คนก็จะเริ่มจริงๆมันมองข้ามไม่ได้นะอ่าแต่ว่าโอเคละบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโดนไปเลยโจมตี skill โดนแน่นอนไม่เป็นไรเอาต้าน skill เอาไว้นะในกรณีที่แบบอ่าเป็น damage skill นะเพราะว่าอ่าค่าต้าน skill มันเอาไว้หักล้าง damage skill นะ อ่ะอีกอันนึงอะไรเปิดกบดีกว่า เออ อ่ามากั้นใจเกียร์ไม่มาละ กบก็ได้ครับ อ่าต้องวางแผนกันนิดนึงครับเพราะว่าอยากให้ม็อบ max ไปสักทีเดียวนะส่วนม็อบข้ามเดือนไปแล้วเดี๋ยวต้องทดสอบกันดูก่อนนะว่าการใช้งานเป็นไงเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยอ่าบนลีกเท่าต้นนั้นก็ยังใช้กันอยู่ต้องรอดูสักพักนึงนะครับ เอามาครับโอ้ยกบเก้าดาวดิผมมาตัวแรกโอ้นึกว่าจะเป็นกบแปดดาวนะ เออเอาอีกตัวดิ อีกตัวดิ max เลย เอ้ยโอเคโอเคอยู่ อ่าอย่างนี้เป้าหมายก็จะไม่ไกลแล้วนะครับอ่ากบตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะ อ่ะตรงสายด้วยพอดี นี่ตีบวกเลยนี่ ยัดม็อบเลย โอ้โหดูยัดไปขึ้นมาสามสิบหกเปอร์เท่านั้นนะยัดเลยครับเพราะตัวนี้ตั้งใจจะ max นะครับอ่ะส่วนอีกตัวก็อาจจะไปรอเก้าปีครึ่งหรือไม่ก็ ruby เหลือค่อยว่ากันอ่าเพราะว่าหลักๆเดี๋ยว ruby อาจจะหาเกียร์จะนิดนึงนะคืออย่างอันนี้มันมีโจมตี skill โน้นนอนอยู่แล้วครับสองชิ้นครับก็พอพอถูไถได้อยู่นะอ่าไปเน้น ranger max ดีกว่านะครับคือไปทำบากิ max นะคือบากิปัจจุบันก็ อ่าไม่ได้แบบโหดแล้วอะเพราะว่าจริงๆก็โหดก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเออแต่ว่าการไปปั้นถึง max มันก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันเอออย่างเงี้ยเป็นไปตาม step ของเกมนะของผมก็มีเหมือนกันนะพอปั้นปุ๊บแบบโอ้โหมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะจริงๆเนี่ยมาปั้นปู่ดีกว่านะครับโอ้ปู่นี่เพิ่งร้อยห้าสิบแปดอยู่เลยนะเออฉะนั้นก็มันเป็นเรื่องหนึ่งแหละที่แบบว่าเอ้ยปั้นผิดก็โอเคไม่เป็นไรตามนั้นก็ใช้ใช้ไปก่อนเพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่ไม่ได้เติมนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับให้ได้ ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับอ่ะปิดลีก พี วี พี ก็ลุ้นกันนะอ่าว่าเซิร์ฟจะเอ่อว่า reset ลีกอ่าจะเปิดกี่โมงครับจะได้เอา ruby นะครับไปเปิดกาชากันนะครับอ่ะซึ่งผมแนะนำร้านนี้อ่ะเผื่อจะไปเติมนะครับจะซื้อ ไอ ดี กันโดยตรงนะเว็บครบวงจรครับของน้องวรดานะหรือว่าร้านนิวช็อปอาจารย์นี้ปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมัครสมาชิกเว็บไม่มีค่าใช้จ่ายนะอ่าสินค้าต่างๆมากมายเลยนะครับบนเว็บนะอ่าอยากจะได้ ไอ ดี นะป้ายเหลืองอ่านะครับ ไอ ดี เทพๆโคโลโบตึงๆแต่มืดโหดมี ไอ ดี เพียบเลยนะครับแล้วก็รับเติมเกมด้วยนะราคาค่อนข้างถูกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ruby กับแพ็กเกจ อ่านะครับก็ไปดูกันได้ที่บนเว็บนะครับสอบถามเพิ่มเติมสงสัยเพิ่มเติมซื้อไม่เป็นเติมไม่เป็นนะก็ทักแชทสอบถามไปที่เพจของ Nino Shop อ่าซึ่งกดลิงก์นะครับบนเว็บได้เลยนะครับก็จะไปที่เพจ Nino Shop นะครับแล้วก็สอบถามเข้าไปได้นะครับจะซื้อขายดีเติมเกมนะก็ฝากกดถูกใจเพจ Nino Shop ด้วยนะครับแล้วก็เว็บสมัครสมาชิกด้วยนะอ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับแปะลิงก์เว็บครบวงจรไว้ให้นะครับแล้วก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ